คลิปนี้เดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตเกมน่าเล่นอันน่าติดตามกันอีกแล้วค่ะ ทางอิงก็ขอจัดเต็มกับเกมเด่นที่น่าติดตามกับเหล่าเกมแนว shooting ยิงมันที่คุณต้องห้ามพลาดกันก่อนเลยค่ะ ในคลิปนี้ทางอิงจะมาแนะนำอยู่ 5 เกมด้วยกัน ส่วนจะมีเกมไหนที่คุณโดนใจเดี๋ยวเราต้องมาดูพร้อมกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมแรกกันเลยค่ะ ใครที่เป็นสาวกเกมยิงมันจากค่าย Ubisoft คงต้องรอกันหน่อย กับอีกหนึ่งเกมยิงมันภาคใหม่ที่จัดเต็มให้เราได้เล่นกันฟรีๆเลย ภายในซีรีส์เกม Tom Clancy กับเกมที่มีชื่อว่า Tom Clancy Ghost Recon Frontline นับว่าเป็นเกมแนว FPS Shooting ผสมวางแผนกลยุทธ์ที่ทางผู้เล่นนั้นจะได้มาประจันหน้าในจักรวาลของซีรีส์นี้กันค่ะ ซึ่งตัวเกมนี้ก็รองรับผู้เล่นกว่า 100 คนบนแผนที่ขนาดใหญ่ ภายในดินแดนเดกมัวไอแลนด์แน่นอนเลยนะคะว่าตัวเกมก็มีคลาสอาชีพให้เลือกเล่นกันมากมาย รวมไปถึงเหล่าอาวุธยุทโธปกรณ์อันสุดล้ำที่มีมาให้ผู้เล่นได้เลือกใช้กันหลากหลายประเภท สำหรับในเกมนี้ก็มี gameplay ในสไตล์ PVP ต่อสู้กันผ่านสถานการณ์ต่างๆ เราจะได้พบเจอสถานที่ต่างๆอันหลากหลายอารมณ์ และก็สามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันเป็นทีมตีกลยุทธ์กันได้อย่างอิสระ คาดว่าตัวเกมนี้ก็มีอัปเดตโหมดต่างๆ และก็อะไรใหม่ๆอีกมากมาย ใครที่ชอบเกมรูปแบบนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อเลยค่ะ ส่วนตัวเกมก็ยังไม่มีกำหนดวันวางจำหน่ายที่แน่ชัดแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าตัวเกมก็จะลงให้กับเครื่องเล่น PC PlayStation 4 Xbox One PlayStation 5 และก็ Xbox Series X ค่ะ ในเกมที่ 2 ก็ขอหยิบอีกหนึ่งเกมจากซีรีส์ Warhammer ตำนานรุ่นเก่าที่ยังคงทำภาคใหม่ออกมาให้สาวกได้เสพกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่อยากชวนเพื่อนๆมาลองติดตามกัน กับเกมที่มีชื่อว่า Warhammer 40,000 Darktide นับว่าเป็นเกมกระดานที่ทำภาคนี้ออกมาให้ดูน่าเล่นเมามันไปกับการตะลุยกำจัดเหล่าศัตรูไปตามฉากในโลกอันสุดสยองตามสไตล์แฟนตาซีที่เรานั้นสามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันแบบ co-op ได้สูงสุดถึง 4 คนกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตัวเกมนี้ก็มีความคล้ายกับเกม Warhammer Vermintide แต่เกมนั้นจะเป็นธีมแฟนตาซีแบบดั้งเดิม เพิ่มเติมคืออารมณ์ของเกมตะลุยยิงมันที่ทำให้นึกถึงเกม Left 4 Dead นั่นเองค่ะ เกมนี้ทางผู้เล่นจะได้รับภารกิจให้ไปบุกรังของเทอร์เทียม เพื่อกำจัดเหล่า Admonition ที่พยายามจะยึดอำนาจจากการควบคุมของดาวเคราะห์อะโตมาไพรม์ทำให้หน่วยงานสมาพันธ์อวกาศได้ส่งมือดีทั้ง 4 คนไปจัดการพวกมันที่มารุกรานให้สิ้นซากนั่นเองค่ะสำหรับในเกมนี้คาดว่าจะพร้อมวางจำหน่ายในช่วงปี 2022 ส่วนตัวเกมนี้ก็มีกำหนดลงให้กับเครื่องเล่น PC และก็ Xbox Series X นั่นเองค่ะ ถัดมาเรามาดูเกมที่ 3 กันต่อเลยค่ะ แน่นอนนะคะว่าเกมนี้เราจะได้มาเผชิญหน้ากับเหล่าศัตรูจากกลต่างดาว พร้อมสาวเรื่องราวกันในโลกอันล้ำยุคกับเกมที่มีชื่อว่า Interlakes เกมออนไลน์สไตล์ Open World ที่มี gameplay คล้ายกับ GTA แต่ความต่างคือเราจะได้มาใช้ชีวิตในโลกที่รายล้อมไปด้วยเหล่าเอเลี่ยนต่างดาว ที่พวกมันนั้นบุกมารุกรานโลกใบนี้ทำให้โลกใบนี้ไม่ได้อยู่ง่ายอย่างที่คิดเมื่อทางผู้เล่นต้องมาเป็นหนึ่งในผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองแห่งนี้ พร้อมชวนเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องมาเจอกับเหตุการณ์ท่ามกลางสงครามเอเลี่ยน และเหล่าผู้คนที่วิ่งหนีตายกันอลหม่าน เกมนี้เราจะได้มาต่อสู้กับเหล่าเอเลี่ยนยักษ์ที่มีพลังทำลายล้าง และก็ยังมีลูกเล่นอาวุธสุดประหลาดที่จะมาท้าทายกัน มาพร้อมกับลูกเล่นระบบต่างๆ อย่างเช่นการออกเดินทาง การขับยานพาหนะ การปล้นรถปล้นสะดมของต่างๆ เพื่อไปต่อสู้กับเหล่าเอเลี่ยนกันก็ได้ แถมยังมีภาพกราฟิกที่ถือว่าดูดีน่าเล่นไม่น้อย ส่วนตัวเกมยังไม่มีกำหนดทุนวางจำหน่ายออกมาแต่อย่างใด แต่คาดว่าตัวเกมเนี่ยจะลงให้กับเครื่องเล่น PC กันอย่างแน่นอนเลยค่ะ ในคลิปนี้เราก็พูดถึงเกมยิงมันทั้ง 3 เกมกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเกมที่ 4 กันต่อเลยค่ะ กับอีกหนึ่งเกมที่เปิดตัวว่าจะให้เล่นกันฟรีๆ พร้อมมาตะลุยสงครามอันสุดล้ำเทคโนโลยีที่จะให้ทางผู้เล่นหยิบอาวุธปืนสวมชุดเกราะอันสุดไฮเทค มายิงใส่กันภายในเกมที่มีชื่อว่า ExoMecha สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนว FPS Shooting ที่ทำให้นึกถึงเกม Crysis ตัวเกมนี้จะให้ทางผู้เล่นเดินหน้าสวมชุดเกราะสุดล้ำ พร้อมมาแบกปืนไปโบกเหล่าศัตรูในสนามรบกันในสไตล์เกมออนไลน์ PVP กันเลย ซึ่งศึกในครั้งนี้ทางผู้เล่นจะได้ยิงเหล่าผู้คนและก็เหล่าหุ่นยนต์ยักษ์ในฉากหลังของดาวเคราะห์โอเมชา ดาวเคราะห์ดวงใหม่ที่ไม่มีใครแตะต้องด้วยสภาพแวดล้อมที่ดูแปลกใหม่ ตัวเกมจะเน้นการสู้รบบนสนามรบอันกว้างใหญ่ พร้อมให้ทางผู้เล่นมาระเบิดหุ่นยนต์ ยิงเหล่าผู้เล่นกันให้สนุก และคาดว่าเกมนี้จะมีโหมดที่น่าสนใจให้เลือกเล่นกันอีกเพิ่มเติม ซึ่งตัวเกมก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไรออกมาไม่มากนัก แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเกมนี้ แนะนำให้ไปลองติดตามกันก่อนได้เลยค่ะ ส่วนตัวเกมก็จะมีกำหนดลงให้กับเครื่องเล่น PC Xbox Series X และก็บน Xbox One นั่นเองค่ะ เกมสุดท้ายของคลิปนี้ขอยกให้กับอีกหนึ่งเกมจากซีรีส์ Tom Clancy ที่ได้หยิบเอาเหล่าตัวละครและก็องค์ประกอบต่างๆของเกมซีรีส์นี้มาทำการ crossover กันให้มัน ภายในเกมที่มีชื่อว่า Tom Clancy XDefiant สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมยิงมันในสไตล์ PVP พร้อมจัดทีมเหล่าผู้เล่นมาปะทะกันอย่างเดือดบนสนามแข่งกันแบบ 6 ต่อ 6 กันเลยค่ะ ซึ่งตัวเกมก็มี gameplay คล้ายกับเกมดังอย่างเช่น Counter Strike หรือว่าจะเป็นเกม Valorant โดยเกมนี้ก็มีสายอาชีพที่อ้างอิงมาจากเกมในซีรีส์ Tom Clancy ทั้งหลายแหล่มาผสมรวมกัน ให้ทางผู้เล่นได้เลือกใช้ไปต่อสู้กันค่ะ มีทั้งเหล่าอาวุธยุทโธปกรณ์ครบมือที่คุณสามารถปรับแต่งการเล่นได้ตามสไตล์ พร้อมร่วมมือกับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆภายในทีม เพื่อทำภารกิจเก็บแต้ม ทำ Objective ให้ลุล่วงเพื่อชิงชัยกันกับฝ่ายตรงข้าม ผ่านโหมดที่มีให้เลือกเล่นกัน คาดว่าตัวเกมนี้จะมีโหมดต่างๆ ที่อัปเดตเพิ่มเข้ามาในอนาคตสำหรับเกมนี้ก็มี plan ว่าจะเปิดให้เล่นกันแบบฟรีๆอีกด้วยค่ะ ส่วนกำหนดวันวางจำหน่ายยังไม่มีการระบุแน่ชัดแต่อย่างใด แต่คาดว่าจะมาในปี 2022 ก็เป็นได้ และก็ตัวเกมจะมีการประกาศลงให้กับเครื่องเล่น PC PlayStation 4 Xbox One PlayStation 5 และก็ Xbox Series X ค่ะ เอาละค่ะสำหรับในคลิปนี้ทางอิงก็ได้มาแนะนำเกมแนว Shooting ยิงมันอันดูน่าเล่นในปี 2022 กันไปแล้วนะคะ มีเกมไหนที่คุณโดนใจก็สามารถไปติดตามกันก่อนได้เลย หากว่าคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมมาติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยค่ะ วันนี้เดี๋ยวอิงต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ